ก็สวัสดีครับวิวผม joker หนึ่งห้านะครับ ก็ส่งรีเพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับฮีโร่ Goldenveil นะ หวังว่าตัวนี้จะไม่ไม่ซ้ำเออ ก็คือ <laughs> ไม่เจอบ่อยตัวนี้นานๆเล่นทีนะ ก็ยืนล่างครับกับเจอช็อคเจออารักนานะครับ กับรีวอลเกอร์เลนกลางครับเป็นเดโวกับคาเคนครับเลนบนเนี่ยเป็นเลวานอร์การูน่าบาบอง เจอเซอร์กับเจรานะ อ่าเอาเลยเหรอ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 ใจเย็น ก็ตัดมาได้ต้นเกมครับ เกมนี้ก็ปาประมาณสักสามสิบนาทีได้นะฮะเอาเลยเหรอเวลสองสองบวกเลยเหรอสองบวกเอาโดนก่อนโอ้โหจะบวกเขาเจอเขาบวกก่อน และโดดขึ้นต้นไม้เชช็อกกิ้งมา stun สวนเรียบร้อยครับ first blood Goldenveil ได้ kill แต่ลักหน้าตีตายยังไงเชลช็อกโอ้โหเจอตีถอยเฮ้ยมันตีหนืดอ่ะโอ้โหตีหนืดตีหนืดตีหนืดโอ้ยเอือโดนพิษเออแมงมุมมันก็มีพิษธรรมดานะลักหน้ามันก็มีพิษนิดนึงนะครับแต่ว่าพิษก็ทำให้ตายไหวไหมน้องๆเยโดอาลักหน้าบอกไหวไหมน้องๆเยเด้มาว่ะโอ้โหได้คิวนิดหน่อยสองตัวนี่ไหวไหมน้องๆเลยเดี๋ยวรู้ <laughs> เดี๋ยวรู้ว่าเกมนี้ไหวหรือเปล่านะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะว่าจะยับขนาดไหนเออไหวไหมแน่โอ้ยมันเอาเยอะอ่ะมันเอาเยอะโอ้มันตีโคตรแรงเลยดิมันตีหนืดด้วยว่ะทั้งหนืดทั้งแรงอ้าวจะช็อกกิ้งสวนไปครับยิงสวนไปแล้วโดดมาสตันสวยอ้าวเดี๋ยวเชช็อกกูตายแล้วเชช็อกตายแล้วอ้าวได้คิวลักหน้าอยู่ครับแต่เจอวอลเกอร์ไล่อยู่ครับไม่น่ารอดรอดเปล่ารอดเปล่าชูก่อนอ่าเห็นไหม skill สามมันนะถ้าศัตรูไม่เห็นตัวนะเลือดเด้งแม่งโคตรไวนะฮะสิบเอ็ดดูดิเลือดเด้งสิบเอ็ดอะเด้งไวมากแต่ก่อนไวกว่านี้อีกคือแต่ก่อนเล่นแบบไม่ต้องกลับบ้านอะเล่นแบบว่าแม่ตีเลยอะคือไม่กลับบ้านถุยไม่ใช่แต่ก่อนเลือดมัน regen ไวมากมีบัตรชาดิตอันเดียวนะหลบแป๊บเดียวเลือดเต็มเออปัจจุบันก็ลดอัตราการ regen มาประมาณนึงแล้วมั้งเฮ้ยลักหน้าไหมเหรอโหลักหน้ามันโหดว่ะโหดว่ะลักหน้าลักหน้าทีเดียวเลยมันนอโอ้ยโดนนะผมตอนนี้โดนนำอยู่อ่าเวลาเราโดนขิงหรือโดนโดนด่าโดนแซวเนี่ยนะครับฝีมือเราจะเพิ่มมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะอ่าไปไปบนหน่อยแล้ว โอ้เลนกลางแม่งบูกันเดือดว่ะศึกชนแท้ง เฮ้ยเลนกลางแม่งดูว่ะเลนกลางโอ้โหโดนเดโว อ้าวนึกว่าไปบนไม่ใช่ครับมาล่าง อ่าอยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจโดนมา skill หนึ่ง ยังไงครับโอ้โหโคตรแรง skill หนึ่งโคตรแรงเชียร์ shocking ไปอ้าวแต่ก่อนนะแต่ว่าได้ kill คือ skill หนึ่งแรงมากครับ damage สี่ร้อยยี่สิบแต่ว่ามันไม่ได้ปั้งเดียวสี่ร้อยยี่สิบไงมันต้องโดนแบบ เต็มเต็มอ่ะถึงจะสี่ร้อยยี่สิบอ่ะ skill หนึ่งที่แรงที่สุดเนี่ยอาจจะเป็น Goldenveil ก็ได้ครับหรือ Swiftblade ไม่รู้แต่สองตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็น ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งอ่ะที่ skill หนึ่งแรงที่สุดอ่ะแต่เงื่อนไขก็คือมันต้องโดนเต็มเต็มไง Swiftblade ก็ต้องโดนปั่นเต็มเต็มถึงจะแบบแรงไอ้นี่ก็เหมือนกัน แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาครับโดดไปมันก็ตันอยู่แล้วแล้วก็วิ่งไล่ตามไป อ่ะเช้าเหรอเอาเอาเลยเหรอ แล้วโดดไปตัน skill หนึ่งดูดิโคตรแรงใช้ shocking มาอีก กึก เรียบร้อย อันนี้อัพยังไม่เต็มนะอัพสามเองนะครับ กดใช้ครับเพื่อสะบัดดาบเออ ใส่ศัตรูรอบๆนะครับทุก ศูนย์จุดสองห้า วินาทีเป็นเวลาสามวิจะทำความเสียหายสามสิบห้าหน่วยทางเวทแก่ศัตรูที่มองเห็นได้ใกล้ที่สุดทำความเสียหาย หกจุดห้า หน่วยแก่ unit
ถอยไป
ทำความเสียหายโดยรวม สี่ร้อยยี่สิบ หน่วยแก่เป้าหมายหลักเออ
ถอยไป
ก็คือนั่นแหละก็มันก็มีดาวนะต้องกดแล้วก็ต้องโดนไอเดินไปใกล้ๆอะไรประมาณนี้แหละ นะครับให้อยู่ในวงของ skill หนึ่งนะครับ skill สองอ่ะโดดขึ้นต้นไม้นะครับ โดดไปโดดมาครับกด E โดดลงไป stun นะครับ แต่ก่อนก็ต้อง stun จากต้นไม้เท่านั้นก็ปรับมาให้เล่นง่ายนิดนึงก็คือ สามารถ stun ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องอยู่บนต้นไม้ก็ได้แต่ความสามารถจะถูกลดลงไปนะครับ stun จากต้นไม้ก็ดีกว่า อ่ะ skill สามก็คือนั่นแหละครับถ้าศัตรูไม่เห็นเนี่ยมันจะฟื้นฟูรวดเห็นไหมสิบสิบหน่วยอันนี้เอามาแค่หนึ่งเฮ้ย กับโดนเดโว ว่าไงคาเคนอันตีไปตี ตี ตี เดโวยาโอ้โห อ่าโอเคไม่เป็นไร เฮ้ยมัน clan เดียวกันมาด้วยกัน อ๋อ clan เดียวกันครับกับเดโว มาด้วยกันกันรักกันได้ไม่ไม่มีปัญหา ไม่ขุ่นเคืองหัวใจกันนะ <laughs> เออ ตายเงี้ย เอาไปช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว อารุณาเจอตามอยู่ครับเอาดิมาดิ มาดิโอ้โห หลังหน้ามันตีแรง เดโวมาช่วยแล้ว เอาละครับสามตัววิ่งหนีเดโวมาแล้ว ยังไงเซอร์ แล้วฮุกเดโว ฮุกสวยโดนเซอร์เอาแต่สไลด์หนีออกได้โอ้โหเหลี่ยมโคตรดี เออแต่ว่าไม่รอดบ้องทีเดียวเอาละครับ ยังไงเจล่า <laughs> มันจะเดินกลับมาทำไม เอาสวยว่ะ วอนี้ไล่เก็บได้ทุกตัวเลยครับสามตัว โมอ่ะโมอะไรนะ ว่าใครโมว่าเราโมอ่ะอ๋อไม่ใช่
The dagger ready.
มารอเข้าหลังครับผม อันนี้ก็ถือว่า nerf ไปเยอะแล้วนะแต่ก่อนโหดกว่านี้หลายเท่าผมว่า อาจจะไม่หลายเท่าแต่แต่ก่อนโหดกว่านี้โหดกว่านี้นะครับ ทั้งในเรื่องของถ้าจำไม่ผิดนะครับระยะการกระโดด แล้วก็ cooldown การกระโดดก็จะดีกว่านี้นะครับแล้วก็เหมือนไอ้ skill สามด้วยเนี่ยไอ้อัตราการ regen เนี่ยนะครับ เออ
Slink into the shadows.
ตอนเรา ใหม่ๆไม่มี item ระเบิดต้นไม้ด้วย
Wrong move.
ซึ่งบอกเลยว่าถ้าใครไม่มี skill ถางป่านะครับหรือว่า skill เข้าเข้าออกอะไรเงี้ย จับตัวมันยากมากนะครับแต่ก่อน อ่าเดี๋ยวนี้ก็ item ระเบิดรังปลอมมันเดียวก็
Dagger ready.
<laughs> ระเบิดทั้งป่า วงก็กว้างนะครับ
How amateurish. Buddy, the only thing I take personally is money.
เบ อ่าสวย ลักหน้าลักหน้าว่าไง ไหวไหมน้องๆลักหน้าวอลเกอร์เข้ามาทำไมเนี่ยเพื่อนตายหมดแล้วอ่าสวยครับวันนี้
Gold for everyone. Poverty is left in my
โอ้ยตอนนี้สกอร์เก้าต่อสิบห้าครับสกอร์นำแล้ว ต้นเกมลักหน้า kill ยับเลยนะครับขิงใหญ่เอ้ยมันก็ kill เยอะอยู่นะเจ็ดตัว Goldenveil แปดนะครับเรโวห้า ลักหน้าฝ่ายตรงข้ามมันได้ kill ตัวเดียวนะครับ
Slink into the shadow.
ออกมาเป็นโคเด็กเวลสอง
Wrong move.
ก็เป็นสายโซโล่ไป วางไงครับลักหน้า แต่ว่าไม่มี ulti อาจจะไม่ได้ ถ้ามี ulti ก็น่าจะโซโล่ได้ครับไม่มีปัญหา
One of your structures is under attack.
ว่าไงเซอร์โอ้โหเซอร์แม่งหน้าเดาอ่ะ โอ้ยเพิ่งเวลหก
I love my job.
แต่ ulti ไม่มีครับก็เลยไว้ก่อนดีกว่า นี่ครับรอเชช็อกมา เจช็อกกิ้งมา โหล้างหน้า skill มันบวกกันเวทด้วยนะครับ
Hi there.
นี่ ulti ตายไป
Buddy, the only thing I take personally is money.
โซแถบแล้วชีดโอ้ ยได้ไปสองตัว
Place.
เอาคาเคนคาเคน คาเคน
The dagger ready.
เดโวกาสวนครับ ไม่ตายคาเคนดูสวนเอ้ยแต่เดโวมี rune เฮด เอ้ยทีเดียว ฮุกโอ้โหเชี่ยว มาดิ มาดิยังไงวอลเกอร์วอลเกอร์
Hi there.
ตายไหมโอ้โหคาเคนสไลด์ช่วย
Core of
เซอร์ติดลงมาอีกโอ้โหเจอเสียบสวยแล้ว เดโวมาช่วยหน่อย ตีสวนเอาดิเอาดิมาดิ มาดิโดด
Wrong move.
ฉีด เรียบร้อยครับเจอพิษโซแทบ อ่า
Poverty is left in my wake.
มา มาช่วยเพื่อนตายแทนเพื่อนเลยมึงเอ้ย โอ้โหสิบนาทีครับ score kill กัน เก้าร้อยยี่สิบตัวครับซัดกันอย่างกับ mid war นะ คือล้างหน้ายืนเลนล่างนะ
Slink into the shadows.
ยืนได้ประมาณกี่นาทีสามนาทีมั้ง สองสามนาทีไปไหนตอนไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ เออ ไปแก๊งมัวซัวแล้ว มาขอเด็กเวลเวลสี่แล้ว อ่า ไม่มีคำว่าฟาร์มในพจนานุกรมนี่
Poverty is left in my
ไปไหนอะล้างหน้า ไปล่างนะครับ ปุ๊บ โอ้โห เดี๋ยวโบมันรู้ดีว่ะ วอร์ดไม่มีอ่ะ อ๋อ อาจจะเห็น
Into the shadow.
เห็นเงาเงา <laughs> อ่า วอร์ดฟ้าไว้ก่อนครับ
I love my job.
เอ้ย เดโว โอ้โห โดนยำใหญ่เจอช็อกกิ้งสวนลงมาตัน
Hi there.
เรียบร้อย เก็บขาเค้นไม่ได้ แต่เชช็อกโดนอยู่ เฮ้ย อันติ แล้วฉีด โอ้โห โคตรแรง โอ้ อันติแล้วฉีดตายเลยครับ วอลเกอร์ เหมือนเราเคยทดลองนะว่าเชลช็อกมี skill ที่ทำให้ลดก่อเวทนะครับ
I
มันก็เลยทำให้ Goldenveil เนี่ย มันแรงกว่าปกตินิดนึง เพราะว่า skill ก็เป็นเวท Codex ก็เป็นเวทนะครับ มันก็เลยแรงกว่าปกตินิดนึง อ่า โซแท็บไปก่อนช็อต
How amateurish.
โอ้โห เจลามันมันช่วยไง เจลา ฮิวให้
For a price.
อาจจะช็อตเล่นๆ แต่เมื่อกี้ผมว่าโดดตันไปก่อน อาจจะตาย ตันแล้วฉีด แต่ว่าเจลามันช่วยได้ไงประเด็น อาจจะไม่ตาย มา มีโคเด็กเวลห้านะครับ แต่ว่ายังไม่เวลสิบหกอะ combo ก็ยังไม่สุด
With a dagger ready.
อันตียังอัพแค่สองเอง ต้องรอเวลสิบหกครับ โซโล่ชิวๆ ไป
Pretty sloppy.
เจลาอยู่ด้านล่างคนเดียว
Denied.
อ่าเรวนอร์ระวังโดนหรอก <laughs> อ๋อมีรูนมีรูนอ่ามีรูนเปรี้ยวนิดนึง มีการติ๊กต้องการเจลานะครับ ไปเชลช็อก
Smell gold.
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยลบกอเวทสองไงเห็นปะที่ตัวเจลาเนี่ย พอนี้มันใส่โลอยู่เด้อ เดโว โอ้ยเซอร์ลงมาช่วย ฮุกอุ้ยเจ้าฮุกช่วยเชลช็อกนะ โอ้ยตายเลย โอ้โห อันตีแล้วโคเด็กครับหายเลยครับเซอร์
Hi there.
เบเบโอ้โหแม่งหิว เดี๋ยวโวมา อ่ากระชากไปตายครับผม
Gold for everyone! Slink
ไอ้ตัวนี้ยัง ดีนะครับ
into the shadows.
มันก็โดดตันจากพื้นได้อย่างที่บอก ความเสียหายและระยะสตันจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่ได้อยู่บนต้นไม้ อ่า ความสามารถหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าตันเลย แบบเอาไว้ฉุกเฉินจริงๆอ่ะ แบบว่าอยู่กลางร่องน้ำอะไรเงี้ย เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย อ่ะ มันอาจจะโดดต้นไม้ไม่ถึง ก็อาจจะต้องตันเลย
How amateurish!
รอ ตัน ฉีดโอ้โห
Hi there.
ไอสัตว์อย่างแรง
Slink into the shadows.
อ้าวเซอร์ ไม่รอด อาหลังหน้าปาไปมุมคาเคนดูดีโอ้โห ตายครับ เดโวกระชากคาเคนมาแดก
My job.
เจลาช่วยอยู่ โอ้โหก็เล่นดิว อย่าหวัง damage ตีเลย ตีโคตรเบา ฉีด เออ โอ้ยโอ้ยโดน โดน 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 เดโวยังไม่ตายกับเพื่อน เอ๊ะรอดมาได้ไงวะเนี่ย
I smell gold.
อ่ะกลับบ้านมามานาจะหมด อ๋อเป็นเจาะกอเว่นะครับขั้นสอง เฮ้ยหลังหน้าเงียบเลยวะ แม่ตอนแรกบอกไหวไหม น้องๆตอนนี้เป็นไงหลังหน้าเพื่อน
With a dagger ready.
หลังหน้าคิวเก้าคิวเยอะอยู่คิวคนเดียวด้วย คิวเก้าไต่ห้าครับเพื่อนคิวคนละตัวเองนะครับที่เหลือไม่ได้คิวเลย แต่กดวิวก็นำมาสิบหกครับเดโวตามมาเจ็ดนะ ที่เหลือก็สองสามตัวพอๆฝ่ายตรงข้ามแหละ
Poverty is left in my wake.
ว่าไงหลังหน้าหลังหน้า เฮ้ย อันติอุ้ยไม่ตายไอสัตว์เอ้ยแม่ง skill อ่ะ มันมี skill มันมันบวกก่อเวท <laughs> อ้าวเหี้ย โอ้ยโดนบ้องโดนบ้องโดนบ้อง เนี่ยมันมี skill บวกก่อเวทตั้งเยอะโบ้งนี่ไงมาตีคงตีคีฟ
What can I do for you today?
<laughs> เจอบ้องครับผม มันต้องแบบว่าอย่าให้มันตั้งตัว
I love my job.
อย่าให้มัน กด skill กันเวทมันนะ ต้องแบบบงบังเลยแต่เมื่อกี้ตีมันตี cooldown อยู่ เดโวฮุกแล้วครับไม่โดนนะผม
Pretty sloppy there.
แต่เด้งแต่เด้งเฮ้ย โหใครแม่งลงมาเลยวะโอ้โหโดนฉีดเลยครับ เพื่อนเพื่อนเข้าไม่ทันนะ เซอร์ โดดตันไป เรียบร้อยครับเจลาโอ้ยวอลเกอร์โดนเลวานอร์ เหลือนักหน้าตัวเดียวครับ อื มเอ้าเก็บขาเค้นไม่ได้อะไม่ไม่ต้องย้อนหรอกนะนิดหน่อย
Gold for everyone!
ดูลักหน้าวิ่งอยู่ <laughs> ว้าไปไหน อ๋อวับไปบน
I smell gold. Wrong move.
ไหวไหมพี่ๆนี่เอาละขิงคืนนิดนึง แต่ว่าบอกไหวไหมน้องๆเลยบอกว่าพี่ไหวไหม
Money.
หนูไหวไหมพี่ไหวหรือเปล่า ออกมาเป็นเจ็ตสเปียร์นะครับเพิ่มระยะของ skill
This is it for you.
ก็เพิ่ม ulti โคเด็กนะครับ โดดก็เพิ่มหมดนะครับ อุ้ยโอ้โหเร็วน้อยสัตว์บิงไว้ก่อนยังปาว่าวอีกเหรอ โอ้โหเทโวโฮครีป
How amateurish!
มาครับตอนนี้ ulti พร้อม
Dagger ready.
และเหมือนจะว้าไปด้านบนก่อนแป๊บ ตอนนี้ก็มีเจาะเวทเวลสามครับกับโคเด็กแค่นี้ก็พอแล้ว อ่ายังไม่เวลสิบหกเลยครับเวลสิบสี่นะอีกนิดนึง
For a price.
หลังหน้า ตายเลย
Please, wrong.
<laughs> อะไรถึงก่อนกันวะเนี่ยสี่ร้อยกับแปดร้อย อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับผมอ๋ออิ่มนานแล้วด้วย ไหวไหม <laughs> ไหวไหมอ่ะสองสอง skill ตายอ่ะ
I smell
แล้วดูระยะ skill ulti ดิโอ้โหหนึ่งจอ คือ replay มันจอซูมกว้างกว่าปกตินิดนึงนะปกติก็ประมาณเท่านี้ก็สุดจอมันนะนะ เออแล้วก็โคเด็กนะครับ โดนแค่กดสองทีตายเลยหลังหน้า
For a price.
โอ้โหฉีด <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งช็อตไก่ยิบหาย โอ้ใครมีเสกก็เหรอเนี่ยอารูน่าครับ อารูน่าปาบองมีเสกแล้ว
Smell gold.
เรียบร้อยเลยครับตอนนี้ เอาหลังหน้าเกิดแล้วเหรอโอ้เกิดไวจัง อ๋อเพิ่งเวลสิบเอ็ดนะครับฮุกเอ้ยนิดเดียว เดี๋ยวรีบตีบ้านดีกว่า
With the dagger ready.
บอกเลยว่าตอนนี้เล่นยากครับมัน
My job.
มันเคยสองทีได้คิวอะนะตอนนี้มันเห็นหน้ามันแค่กด ulti กับโคเด็กนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรวงก็กว้าง อ่าเรวนอเรวนออุ้ยล่วงต้นไม้เฮียแล้วโอ้โหเจอแก้ทางสวยแล้วมึงอ้าวแล้วแล้วโดดอุ้ยแม่งง้างง้างกติแล้วง้างกติแล้วแล้วโดดโดดอื้อ <laughs> ความส่วนความอุ้ยสไลด์มาโดดหลบลงต้นไม้ก่อนก่อนที่เจลาจะตัดต้นไม้ลงก่อนอ่า โดดไปอีกทีหนึ่ง วิธีนินจาอ่าโดดแล้วลงโดดแล้วลงครับอยู่นานไม่ได้อยู่นานไม่ได้ <laughs> อยู่นานไม่ได้มันพังป่าเอ้ยโอ้โห เอาไว้ตัวนี้แม่งผิวอ่ะ
Into the shadows.
เออโดดแล้วลงโดดแล้วลงนะ เอาโอ้ยโดนไอสัตว์แม่งเห็น มาดิมาดิช็อตไป ทำไมมา stun แป๊บเดียวเองวะ ด้วงจากต้นไม้มัน stun สามวิไม่ใช่เหรอวะ สามจุดห้านู่นนะ ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด เอ่ม stun สองจุดสองวิสัตว์ศัตรู อืมถ้าไม่อยู่ใน stun จะลดครึ่งหนึ่ง skill สองนี่มันไม่เห็นบอกเลยว่าล่นจากต้นไม้โดนตันเท่าไหร่
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
แต่ก่อนมันเขียนบอกนะ ว่าล่วงโดนเท่าไหร่โดนกี่วิเออโดนตันกี่วิ
One of your structures is under attack.
ไม่มีบอกนะครับทุกคน
With the dagger ready.
อาจจะปรับแล้วแต่แต่ก่อนนะโดนล่วงต้นไม้โดนตันนานอยู่ เนี่ยตันแป๊บเดียวเองเนี่ยไม่ถึงสามวิตรงเนี้ย วิกว่าๆนะเนี่ยวิสองวิ
One of your structures is under attack.
โอ้โห เอาเป็น พี เค
Into the shadows.
กัดไปครับเจล่าเรียบร้อยสวย
Gentlemen, absolutely royal thrashing.
อ่ะหลังหน้าเงียบอ่ะหลังหน้า
Oh, I'm sorry. Did I break your concentration?
หลังหน้าเอาเกลเดอร์ด้วยเหรอ เกลเดอร์จะได้ตีไหมเนี่ยเอาอีกสิบวิมึงตายแน่ ถ้าเห็นตัวนะเจ็ดวิตายแน่หลังหน้า ห้าวิเอาเชช็อคเปิดโลแล้วนี่ช็อตตายเลยโอ้ไม่ต้อง ulti ใครโหวตพอร์ตวะเนี่ย ไฟเราโหวตอะโหวตทำไม อ่ามีเงินเหลืออีกสี่พันกว่านะครับ
Wrong move.
หลังหน้าเงียบเลยไม่ตอบเลยไหวไหมหลังหน้า <laughs> กันเวทดิกันเวทช่วยได้ไหม ไอ้เชี่ยแต่ว่าลักหน้ามันมี skill กันเวทในตัวอยู่แล้วไงมันจะออกกันเวทอะไรซับซ้อน แต่ประเด็นคือเราไม่รู้จะโดนตอนไหนไงเราเราไม่ได้โดนกดตอนโดนอ่ะเออ คือตายแล้วอ่ะเออรู้ตัวอีกทีก็ตายแล้ว ก็ไม่ได้กดใช้นะครับ skill ติดตัวมันกันเวทนี่ กันได้เยอะกว่า item อีกนะครับ แต่ไม่ไม่ได้กด ออกอะไร เอานูเหรอ
I smell
ไม่ดันบ้างกันเดี๋ยวแพ้นะ อ่าเดี๋ยวโวฮุกมาแล้วกัดไป หลังหน้าครับไปสวน อืมเอาวาหลังหน้าหลังหน้าหลังหน้าตีอยู่ โอ้ยเดี๋ยวโวแม่งอึดปะ นี่ <laughs> ไหวไหมน้องๆอ่าผมว่ามันน่าจะขุนเครื่องส่วนตัวแล้วอย่างงี้ นะฮะเก็บไปสอง แม่งเล่นลักหน้าก่อนเลยอ่ะ เจลา ยังไงนี่นี่นี่ เก็บไปสามครับแล้วยังยิ้มอยู่ โอ้เร็วนอไม่อยู่หรอเมื่อกี้เนี้ย อ๋อเป็นรี skill โอ้โห ออกรี skill เลยเหรอวะ อ๋อกะว่ามันคิวสองสักสองตัว ชุดแรกตัวหนึ่งชุดสองอีกตัวหนึ่ง
I love my job.
อืมแม่งถางป่ามันเลยเว้ย โอ้ยเดี๋ยวเนาะโอ้โหรักหน้า เอ้ย ต้นเกม ต้นเกมอย่างพระเอกครับผม <laughs> ต้นเกมนี่หล่อนะหลังๆมาโอ้โหตายไปสิบสองนะครับ โอ้ไม่ตายไม่ตายอ่ะรีอีกทีนึง ไม่ตายก็รีฉีดอีกทีนึงนี่ครับไม่รอด
For a price.
โอ้โหเร็วนอเร็วนอฮาคอนด้วย เฮ้ยเจล่า นี่ ทำไมไหลได้ขนาดนี้วะตอนแรกยังไฟลักหน้ายังนำอยู่เลยนะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
แป๊บเดียวไหลยาว
Give me your candy.
นี่ ฉีดฉีด
Gold for everyone.
สามสิบตัวไปแล้ว
Gentlemen,
โอ้โหก็พวกซัดเดียนอย่างกับมิดวอลนะครับยี่สิบกว่านาที สกอร์รวมหกสิบเจ็ดสิบตัว
a Legion barracks has been destroyed.
แล้ว
With the dagger ready.
ไปขาเค้นสไลด์มา รอรอนี่รอรอฉีดเหรอ อ๋อรอล้างหน้าตัวเดียว ฉีด ฉีด
A Legion barracks has been destroyed.
<laughs> รอตัวเดียวรอตัวเดียวเก็บไว้เพื่อคุณเลยล้างหน้า เก็บไว้เพื่อเธอ อ่าเดี๋ยวโวบิงไว้กัดนะครับ เออ จะช็อกได้คิวเฉย เอ้ย ไอ้วะไอ้ฮากินเขากี่ช็อตโหเฮ้ยเราฮุกโดนอีก
Gentlemen,
โอ้ยับว่ะ อ้าวโดนนี้ลักหน้าโดนนี้ลักหน้า ลักหน้าโดนนี้รี skill รอเลย ฉีดโอ้ แปดร้อยกับสี่ร้อยพันสอง โอ้ย combo มันอยู่พันสองเองลักหน้า
A Legion barracks has been destroyed.
ออกมาให้เลือดเกินพันสองไม่ตายแล้ว
A Legion barracks
แต่ไม่รู้มีตังค์หรือเปล่าโอ้โหโดนอยู่แล้วครับ โอ้โหทีเดียวเร็วเนาะ
Amateurish.
เออไม่ไหวครับผม สามสามตัวแล้ว
Slip into the shadow.
เอ้ย ฉีด ตีโอ้ไม่ตายนิดเดียว หลังหน้าว่าไงหลังหน้าหลังหน้า โดนโดนโดนมันลีก็โอ้ยพังต้นไม้ รอหลังหน้าอยู่รอรออันตีใส่ฮาเคน แล้วยังไง หลังหน้าตีฟรีไหนบอกแล้วยังไงโอ้โหคาบ่อยครับหลังหน้า เออ ไหวไหมหลังหน้า
With the dagger ready.
อ่าทางเดียวสองทางครับนะ โอ้ยแม่งช็อตกันมันเลยไอ้ห่าเอ้ย ตอนนี้ก็สามสิบห้าตัวครับ Goldenveil หลังหน้าตายสิบห้าไปแล้วครับ ไอ้นี่ก็ตายอิมมาแล้วเนี่ยศูนย์สิบห้าเนี่ยโอ้ย ช็อตอย่างเดียวก็ตายแล้ว โอ้แม่งออกกิมมอด้วย อือหือ เฮ้ยหลังหน้าเอาวะหลังหน้าหลังหน้าว่าไงอ่ะหลังหน้าของข้า เออหลังหน้าของข้าใครอย่าแย่งคิว เฮ้ยเดโวโดนเดโวโดน เอ้ยหลังหน้าซื้อเกิดเหรอเพื่อนเฮ้ยหลังหน้าหลังหน้าว่าไง หลังหน้าอย่าเออโอ้ย ไออารูน่าปะโถเอ้ย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ลีชีด อันตีบิงมาโดดตันโอ้โหสี่สิบตัว
Gentlemen, marvelous.
โอ้อันนายด้วยครับอิมด้วยอันนายด้วย
Gentlemen, know your place.
คอนเดอร์เพื่อน
Blighted.
ไม่น่าไหวอะมั้ง <laughs> โอ้ยับจัดนะผม เกมนี้ยี่สิบหกนาทีเองนะเนี่ยมันล่อสี่สิบตัว ผมว่าบอทเออ บอทละมั้งเนี่ย
For a
<laughs> เล่นกับคนนะไม่เล่นกับบอท บอทมัน มันพิมพ์ไม่ได้แล้วไงทุกคน
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
นี่ช็อตไป แล้วบอท
The Legion barracks has been destroyed.
เขาเรียกว่าอะไรวะ บอท โมบ้ามันมันยังสู้คนไม่ได้วะ หรือว่าเกมฮอนมันเก่าผมว่าถ้าเกมฮอนทำปีนี้ บอทมันอาจจะโหดก็ได้คนอาจจะสู้บอทไม่ได้ ไอ้สมมติพวกเกมแบบว่าเกมแนว หมักล้อหมักลุกอะไรเงี้ยไอ้คนสู้ เอ ไอ ไม่ได้แล้วใช่ไหม ต่อไปเกมพวก วางแผนอะไรเงี้ย เออคนอาจจะสู้บอทไม่ได้ก็ได้
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
แต่ว่ามันยากไงไอ้นี่มัน ความละเอียดอ่อนมันเยอะกว่าเกม เกมแนวเขาเรียกว่าอะไร เออเกมหมากรุกหมากล้อมอะไรเงี้ยมันมันอยู่ในตารางไง โอ้อันนี้ความสร้างสรรค์มันเยอะกว่าอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ก็ไม่แน่ครับผม
The only thing I take personally is
เขาว่าบอท อาร์ วี นี่โหดเดี๋ยว แบบปรับเป็นแบบยากอะไรเงี้ย สี่สิบสองมาแล้ว โอ้ยสี่สิบสาม
Contemptible.
หลังหน้าตายเท่าไหร่เนี่ย โอ้ตายไปสิบเก้าตัวแล้วครับ อ่ะจบแล้วครับสี่สิบสามตัวครับ ก็สกอร์สิบเจ็ด ต่อแปดสิบเจ็ดนะครับ หลังจากที่ไหวไหมน้องๆ ต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย